เอ๊ะก็บอกอยู่ว่าเน้นให้ทุกฝาแหละไม่ต้องกลัว เน้นทุกฝาทุกชุด อันนี้ชุดเต็มระบบเหมือนกันนะครับผมนี่ เปิดพอร์ตเซตเบ้าให้เรียบร้อย อันนี้ไล่แก๊สน้ำมัน 95 นะ นี่ของนะครับ อันนี้110 i 56 มิลท่อนล่างเดิมนะครับผมชักเดิม นะครับ คือใจความสำคัญน่ะชุดเนี้ยเต็มระบบแล้วแหละนะครับ ขาดแค่ระบบชุดคลัตช์นะครับผมซึ่งชุดคลัตช์ของน้องเขาต้องใช้เป็นคลัตช์125ซึ่งน้องเขามีอยู่แล้ว แล้วก้านตัวนี้ก็ คือก้านเขาไม่ค่อยดี นี่พี่เลยถอดก้านที่ว่าเบิกพี่เบิกข้อมาแล้วก็ข้อเหวี่ยงมาแล้วก็ เอาไปถ่วงใช่ไหมแล้วก็อัดก้านอัดอะไรเป็นก้านฟอสก็เลยก้านนี้มันใหม่กิ๊กๆเลยก็คือไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ก็คือเบิกเสร็จก็ถอดออกมาเลย แล้วก็ลดให้น้องเขาพิเศษไปนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเสื้อลูกอะไรทุกอย่างครบหมดเลย นี่ได้ตามนี้เลยนะครับไล่แก๊ส95พร้อมเซ็ตพร้อมประกอบพร้อมในทางในชุดเดียวจบเลยนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้วัยรุ่นวันนี้นะครับ เน้นทุกชุดนะครับผม โอ้โหเต็มระบบเยอะมากหลังสงกรานต์นี่วัยรุ่นไม่รู้เอาตังค์มาจากไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อไปแล้วบ๊ายบาย